พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับสอแสงทองการช่าง Lalin Town Lanceo Crib บางนาเทพารักษ์ บ้านดีไซน์ใหม่สไตล์ฝรั่งเศส จาก Lalin Property ตัวโครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพในย่านบางนาเทพารักษ์ บนถนนบางบ่อ คลองด่าน ตำบลบางเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ การเดินทาง เชื่อมต่อถนนเทพารักษ์ ถนนบางนาตราด และถนนสุขุมวิทได้ง่าย เข้าออกเมืองได้สะดวก ด้วยทางด่วนหลักสามสาย ได้แก่ ทางพิเศษบูรพาวิถี มอเตอร์เวย์ และทางพิเศษกาญจนาภิเษก ทั้งยังเป็นโครงการที่ใกล้กับแหล่งงาน และโรงงานอุตสาหกรรมชื่อดังของประเทศไทยอีกมากมาย รวมถึงใกล้กับห้างสรรพสินค้า ตลาดสด สถานศึกษาชื่อดัง โรงพยาบาลชั้นนำ และสนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วยค่ะสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ ที่สุดกับชุมชนคุณภาพด้วยสาธารณูปโภคครบครัน ปลอดภัยหมดกังวลกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี และสวนหย่อมขนาดใหญ่กลางโครงการ เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลาพักผ่อนของทุกคนในครอบครัวค่ะเพิ่มพื้นที่ความสุขด้วยพื้นที่ใช้สอยสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร และฟังก์ชันการใช้งาน สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ รองรับทุกความต้องการของทุกคนในครอบครัว พร้อมพื้นที่ครอบครัว ห้องนั่งเล่น และมาสเตอร์เบดรูมขนาดใหญ่ทุกแบบบ้านหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ